สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ สายๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกอโศก เฮ้ยไม่ใช่ แยกสามย่านครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวัด ตรงแยกเลยวัดหัวลำโพงครับ เราจะเลี้ยวขวา เพื่อไป ขึ้นทางด่วน ครับเลี้ยวขวาตรงนี้อยู่ถนนพระรามสี่ครับ มุ่งหน้าไปทางหัวลำโพงครับ หัวลำโพงเยาวราช ครับ แต่เราจะยังไม่ถึงหัวลำโพงครับ ก่อนจะถึงหัวลำโพงเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนก่อนครับ เพื่อกลับบ้านของเรา ถนนพระรามสองครับ คือว่าวันนี้เราออกมาส่งของนะครับที่สยามดิคัฟเวอรี่ประตูน้ำครับ อันนี้คือขากลับออกมาครับ เราก็จะกลับครับ เตรียมตัวเพื่อจะเลี้ยวซ้าย ขึ้นทางด่วนครับ เลยไปข้างหน้าอีกนิดครับหัวลำโพง หัวลำโพงแล้วก็ เข้าไป เยาวราชนะครับ ถนนเจริญกรุง วงเวียนเล็กครับ ผ่านวงเวียนเล็กก่อน มีหลายชื่อครับ มีหลายที่เลยข้างในนู้น คลองถม สำเพ็ง เชื่อมกันหมด ครับอันนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อกลับพระรามสอง ขึ้นทางด่วนครับ เราก็จะเข้าช่องพิเศษนะครับ เพราะว่าเรามีรายเดือนครับ ช่องพิเศษครับจะเป็นอย่างนี้ โอเค ขึ้นทางด่วนครับผม สวยงามทีเดียวตึก วันนี้ท้องฟ้า ปลอดโปร่งครับ ยังไม่มีเขาว่าฝนจะตกครับ โอเคเลยวันนี้สำหรับคนทำงานครับ สำหรับท้องถนน ดีเลยวันนี้ ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก บรรยากาศครับ ถึงป้ายสีลม ข้างล่างก็จะเป็นสีลมถนนสีลม เลี้ยวซ้ายเออข้างล่างจะเป็นถนนสาทรเลี้ยวซ้ายไปสีลม ถ้าเราเลี้ยวขวา ก็ไปวงเวียนใหญ่ครับ โอ้ เหมือนว่ารถมีรถคันใหญ่ครับ ตามหลังมา <laughs> ดูตึกคอนโดสวยงามครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ